สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆชาว YOUNGHAPPY ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้แก๊ปจะเป็นตัวแทนของทีมงานอยากจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับสำหรับ แอปพลิเคชันนะครับเวอร์ชันใหม่ของ YOUNGHAPPY นะครับก่อนอื่นเลยตอนนี้เนี่ย YOUNGHAPPY ก็เข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับของสังคมความสุขของวัยเก๋านะครับ ที่เราอยากให้พี่ๆทุกคนนะครับสนุกนะครับผ่านกิจกรรมนะครับ มีคุณค่านะครับผ่านการเป็น volunteer ในการช่วยเหลือสังคม แล้วก็สุดท้ายครับพึ่งพาตัวเองได้ผ่านแอปพลิเคชัน ต้องขอบคุณทีมงานนะครับ น้องๆผมนะครับที่ช่วยกันนะครับโอ้โห พัฒนาแล้วก็อยากจะทำแอปพลิเคชันเนี่ยออกมาให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายที่สุดครับ และผมว่าเข้าใจครับพี่ๆเราได้รับคอมเมนต์จากพี่ๆนะครับในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับ เราก็พยายามจะปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยเข้าสู่เวอร์ชั่นที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในเวอร์ชั่นนี้นะครับมีอะไรบ้าง เดี๋ยวแก๊ปจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันมีอะไรพัฒนาจากเดิมไปบ้างสำหรับเวอร์ชั่น 3 นะครับ ปัจจุบันนี้เราพัฒนาต่อนะครับ ในเรื่องของการทำให้แอปพลิเคชันนะครับเป็นเหมือนพื้นที่สังคมนะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับของพี่ๆวัยเก๋าวัยเดียวกันนะครับ ผ่านฟอรัมนะครับ พี่ๆสามารถแชร์นะครับเรื่องราวนะครับ เราไปทำอะไรมานะครับ หรือว่ามีข้อมูลดีๆ อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ เราสามารถเลือกนะครับหมวดได้ด้วยนะครับ มีทั้งหมวดสุขภาพ หมวดอาหาร หมวดท่องเที่ยว หมวดเรื่องการเรียนรู้นะครับ ใครชอบดนตรี ใครชอบด้านธุรกิจนะครับ อยากจะมาอัปเดตแบ่งปันนะครับ ที่เขาบอกครับว่าวัยพี่ๆนะครับมีความรู้นะครับอยู่มากมาย เราสามารถแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ผ่านฟอรัมได้เลยนะครับ ในส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของกิจกรรมนะครับ อันนี้เป็นที่เราตั้งใจเลย อยากจะให้มันง่ายขึ้นจริง ๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะพยายามพัฒนาให้มันง่ายขึ้นอีกนะครับ ก็ปัจจุบันนี้เนี่ยพี่ๆคนไหนถ้าเกิดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ หมายความว่าถ้าพี่โหลดแอปมาแล้วนะครับ ลงทะเบียนนะครับ ย้ำนะครับ ต้องลงทะเบียนนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ รับรหัส OTP นะครับ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ชื่อนามสกุลอายุนะครับ ถ้าพี่สมัครลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาพี่เข้ามาในกิจกรรมนะครับ เจอกิจกรรมที่ชอบที่ใช่ที่อยากจะไปร่วมสนุกกับเพื่อนๆ สามารถกดปุ่ม Join Event ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกรอกข้อมูลอีกแล้ว เหมือนในเวอร์ชันที่ผ่านมา แล้วพี่ก็จะมีตั๋วยืนยันนะครับ อยู่ในหน้าจอเลยนะครับ เป็น QR code ตอนไปงานนะครับก็ใช้ QR code เนี่ยเข้างานได้เลยนะครับ พี่ๆจะได้คะแนนนะครับสะสมได้ยัง Happy Point ด้วย ส่วนใครที่พอสมัครไปแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไปไม่ได้แล้ว พี่ๆสามารถกดปุ่ม cancel ได้นะครับ ย้ำนะครับพี่อยากให้พี่ๆนะครับ ถ้าใคร สมัครแล้วไม่สะดวกไปนะครับ ติดงานอย่าลืมกดปุ่ม cancel นะครับ เพื่อที่จะได้นะครับมีพื้นที่นะครับเหลือให้กับเพื่อนๆนะครับ คนอื่นที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เราเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันนะครับ เราได้อยู่ร่วมกันเนาะให้เพื่อนๆนะครับได้ไปเข้ากิจกรรมสนุกๆแทนเราด้วย ส่วนที่ 3 คือเรื่องของเนื้อหาสาระความรู้นะครับ ซึ่งทีมคอนเทนต์นะทีมมีเดียนะครับ พยายามพัฒนานะครับ ก็จะมีเนื้อหาสาระดีๆนะครับ ให้พี่ๆนะครับอ่านได้ง่ายมากขึ้น และสามารถแชร์ออกไปนะครับ ให้กับเพื่อนๆทางอื่นได้ด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook ทาง LINE นะครับ ที่สำคัญเมื่อก่อนเนี่ย เราอ่านบทความเราคอมเมนต์ไม่ได้ใช่ไหมครับ ปัจจุบันพี่ๆสามารถคอมเมนต์ได้แล้วนะครับว่า เอ๊ะบทความนี้เนี่ยโอ้โห ฉันเคยอยู่ในยุคนั้นเลยเนี่ย ฉันจำได้ว่าฉันไปที่นี่ตอนนี้ ในเวอร์ชันนี้พี่สามารถทำได้เรียบร้อยนะครับ ส่วนที่ 4 ที่เป็นรูปนะครับ ลุงสุขนะครับ ยังแฮปปี้นะครับ จะเป็นเหมือนหลักสูตรนะครับ เรียนรู้ออนไลน์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีหลักสูตรออนไลน์นะครับ อยู่ในนี้นะครับ มี 5 หลักสูตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มขึ้นนะครับ มีทั้งเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ กับ YOUNGHAPPY อย่างง่าย มีเรียนเล่นโซเชียลมีเดีย การเรียนใช้ Grab นะครับ เรื่องของเกษียณแบบสบายสไตล์ YOUNGHAPPY ที่เราร่วมทำนะครับคอนเทนต์กับทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็เรื่องของการเล่น Facebook อย่างไรเนาะก็เป็นออนไลน์คอร์ส และเดี๋ยวอีกหน่อยครับ เราจะมีอัปเดตเพิ่มขึ้นในนี้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็เกี่ยวกับตัวพี่เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์พี่พี่อยากจะเปลี่ยนรูปปรับชื่อใหม่นะครับ มาดูว่าคะแนนเราตอนนี้เป็นอย่างไรแล้วนะครับ เราจะ redeem point นะครับแลกของรางวัลยังไง หรือว่าเราอยากจะชวนเพื่อนนะครับ ให้มาเป็นสมาชิก YOUNGHAPPY ก็สามารถกดปุ่มชวนเพื่อนได้ในหน้าสุดท้ายนะครับที่เป็นรูปคำว่าชวนเพื่อน ย้ำนิดนึงครับสำหรับเรื่องของการชวนเพื่อนนะครับ พี่ๆจะได้คะแนน 10 คะแนนนะครับ ก็ต่อเมื่อลิงก์ที่พี่ส่งไปหาเพื่อนนะครับ เพื่อนพี่กดดาวน์โหลดมาเสร็จเขาทำการลงทะเบียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์พี่ครับถึงจะได้คะแนน 10 คะแนน และเพื่อนพี่ได้ 10 คะแนนด้วย ก่อนช่วงสุดท้ายครับ ลืมอัปเดตไปว่าปัจจุบันนะครับ YOUNGHAPPY เรานะครับรองรับ community ถึง3 community แล้วนะครับ ทั้งชุมชนคนไทยนะครับ พี่ๆผู้สูงอายุวัยเก๋านะครับ คนไทยทั้งหมดนะครับ ก็สามารถเช็คได้นะครับ ทางด้านซ้ายบนของจอถ้าเป็นรูปธงชาติไทยนะครับ หรือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเราอยากจะมีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ ก็กดสามารถเปลี่ยนเป็นกลุ่มญี่ปุ่นได้ ในนั้นก็จะคุยเป็นเรื่องของภาษาญี่ปุ่นนะครับคอนเทนต์นะครับสาระความรู้เกี่ยวกับคนญี่ปุ่นเนาะที่อยู่ทั้งในเมืองไทยและที่ญี่ปุ่นเอง สุดท้ายก็คือตัว International นะครับสำหรับใครก็ตามที่ถนัดการสื่อสารใช้ภาษาอังกฤษ อาจจะได้พบกับเพื่อนๆต่างชาติที่เขามาอาศัยอยู่ในเมืองไทยเนาะที่เราจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับรองรับทั้ง 3 ภาษาด้วยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ กดไปที่รูปมีนะครับที่ตัวเองนะครับ แล้วจะเจอรูปเฟืองนะครับ จะมีกลุ่มให้เปลี่ยนภาษา เราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษญี่ปุ่นได้ ด้านมุมขวานะครับ มีรูปกระดิ่ง กระดิ่งเนี่ยเป็น notification นะครับ บอกว่ามีอะไรอัปเดต มีอะไรถึงเราบ้าง มีอะไรใหม่ เราสามารถกดดูตรงกระดิ่งได้ สุดท้ายนะครับสำหรับ ข้อแนะนำคำติชมนะครับ หรือปัญหาที่พบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น OTP ไม่มาคะแนนหาย หรือชวนเพื่อนแล้วไม่ได้คะแนนนะครับ รบกวนนะครับ ติดต่อทางทีมงานเราได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Line YOUNGHAPPY นะครับ ในฟอรัมนะครับ หรือทาง call center ได้เลยนะครับ พวกเรานะครับน้อมรับนะครับ เพื่อไปพัฒนาและปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสนับสนุน YOUNGHAPPY นะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็ขอให้พี่ๆนะครับ ใช้ชีวิตอย่างสนุก มีคุณค่าพึ่งพาตัวเองได้แบบ YOUNGHAPPY ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ